หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ญี่ปุ่นทำให้พลาดแชมป์กลุ่ม F และในรอบรองชนะเลิศ ต้องพบกับเจ้าภาพจีนแชมป์กลุ่ม E โดยโปรแกรมรอบรองชนะเลิศมีดังนี้ 13:30 น.ญี่ปุ่น พบเวียดนามถ่ายทอดสด AIS Play 18 นาฬิกาจีนพบไทย ถ่ายทอดสด ช่อง 7 PPTV True 4U Workpoint และ AIS Play สถิติการพบกันใน 5 นัดหลังทีมชาติไทย vs ทีมชาติจีน ชิงแชมป์เอเชีย 2023 วันที่ 6 กันยายน 2023 ไทยชนะจีน 3-2 เซต 25 21 25 27 25-19 20 25 16-14 เอเชียนคัพ 2022 วันที่ 28 สิงหาคม 2022 ไทยแพ้จีน 2-3 เซต 25-19 และ 20 25 14 25 25 23 10-15 เนชั่นลีก 2022 วันที่ 5 มิถุนายน 2022 ไทยชนะจีน 3-2 เซต 25 23 13 25 14 25 25 23 15-11 เนชั่นลีก 2021 วันที่ 27 พฤษภาคม 2021 ไทยแพ้จีน 0-3 เซต 15 25 15 25 23 25 ชิงแชมป์เอเชีย 2019 วันที่ 24 สิงหาคม 2019 ไทยชนะจีน 3-1 เซต 23 25 25 22 34-32 25 23